ถ้าคุ้มค่าความเสี่ยงผมค่อยเล่น ถ้าไม่คุ้มค่าความเสี่ยง ผมก็จะไม่เล่นแล้วก็จะรอไปก่อน หรืออาจจะไปดูพวก TFEX แทนก็ได้อ่ะไปดูเซตซิว่าตอนนี้สภาพเป็นยังไงบ้าง อ่ะเพราะตลาดเปิดมาแล้วเราจะเริ่มเห็นทรงละก่อนหน้านี้ นะครับเขามี low ที่ตรงนี้ดีดขึ้นมาที่ว่าช่วงหลังเลือกตั้งร่วงลงมาจุดเนี้ย ผมก็บอกว่าถ้าไม่มีต่ำกว่า low นี้มีโอกาสเขาจะ support หรือเด้งกลับมาได้ แต่ถ้าหลุด low นี้เมื่อไหร่ปุ๊บก็อันตรายอยู่ดีฉันแต่ที่เราเห็นคือทำ high ต่ำลงทำ low ต่ำลงมาเรื่อยพรุ่งนี้มีการเด้งขึ้นมา ถามว่าเข้าตอนนี้เข้าได้ไหมถ้ารับความเสี่ยงโดยการตั้ง stop loss ไว้แถวๆโซนนี้เล่นได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าเสี่ยงมากเกินไปรอก่อนก็ได้ ถามว่าแล้วผมจะทำยังไงล่ะ เช่นกันครับ ผมรู้สึกว่ามันเสี่ยงมากเกินไป ผมก็จะรอก่อน จะไปหาพวกฟิวเจอร์อย่างอื่นเล่นแทนหรือว่าวันนี้พักก่อนก็ได้ ตลาดหุ้นอยากจะฝากไว้แบบนี้ครับว่าเราไม่จำเป็นต้องเทรดทุกวัน เราควรเทรดในจังหวะที่ว่าเล่นง่ายสำหรับเราตามความสามารถที่เรามีและจุดที่เรารับความเสี่ยงได้เท่านั้น อย่างช่วงอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี้ยผมบอกเลยว่าผมเทรดไม่เกิน 3-4 ครั้ง แต่จุด 3-4 ครั้งที่ผมเทรดเป็นจุดที่เทรดได้ง่ายและหากำไรได้ง่าย ผมจึงค่อยเข้าไปเทรด และอยากฝากแง่คิดตรงนี้ไว้ก่อนละกัน ไม่ใช่ว่าอยากจะหาแต่กำไร ประเมินความเสี่ยงก่อนการลงทุนทุกครั้งครับผมไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมฝากไว้งี้แล้วกัน อย่าเชื่อผมจงเชื่อกราฟครับ